ขี้โกงแล้วตอนนี้น่าจะเฮ้ยเกาเหลา โอ้ยอันนี้ก็ขี่ตกใจเลยที่เป็นสร้างขี่ตกใจเก่าอีก สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็จะพา สาวสวยมากินอะไรครับวันนี้ กินอะไรเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ปื้มไม่ให้หรอก ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนสิถ้าจะกินน่ะ พาน้องจันเจ้ามากินทุเรียนกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมชิมก่อน เผื่อมันบูดมันอะไรนะครับ จะได้ไม่ให้น้องกินนะครับเพื่อความปลอดภัย ก็เจ้าบูด พี่ปื้มกินเองได้ไหม โอ้ จ้า พี่ปื้มขอกินได้ไหมล่ะ โอ้ยโอ้ยจ้า ให้พี่ปื้มแบ่งให้พี่ปื้มบี้ให้ก่อนกินทีละหลายบ่ได้หรอก เอาใส่มือนะครับผัดให้น้องใส่มือจ้าสวย จ้าสวย เอานอนลงนอนลง นอนลงเร็วนอนลงนอนลง นอนลงแขบลง นอนลง นอนดีๆนอนดีๆ โอ้ยเฮ้ยเฮียเด้อเจ้าจะได้ของเลย โอ้โห โอ้ยชิมก่อน แย่งกันเจ้ากินเนี่ยครับ นอนลงไหมเร็ว นอนลงไหมเร็วเร็วเร็วนอนลงนอนลงให้ดี นอนลงแคบลง แคบลงเร็ว แคบไปดิ แคบไปดิ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อันนี้เป็นปุ๋ยภูหนึ่งครับแต่พี่ปื้มชิมให้นะมันเสียไหม เสียเจ้าเสียแล้วบูดแล้ว แม่ซีไม่ต้องห่วงนะครับแม่แป้งก็ได้กินกล้วยได้กินอะไรแล้วเยอะกว่าจันเจ้าแน่นอนนะครับแล้วก็พี่ดาวด้วยพี่ดาวได้กินอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าถ่ายทำไมพี่ดาวไม่ได้กินคือผมมาถ่ายคลิปป้อนจันเจ้าเนาะ <laughs> ถ่ายคลิปให้แม่ๆดูนะครับผลสุดท้ายน้องๆก็ได้กินเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนของ แม่แต๋วกับ พี่ปิงนะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับเหลืออยู่ประมาณ สองถ้วยสามถ้วยนะครับจ้าสวย แก็บลงนอนลง คือบอกง่ายแท้เนาะน้องสาวไผว่า น้องสาวไผคือบอกง่ายแท้ว่า เอาพี่ปื้มบิ กินทีเดียวไว้ดอก พี่ปื้มไปซิมน้ำ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ พี่ปื้มไปเอายามาป้อนด้วย พี่ปื้มไปเอายามาป้อนด้วยนะรอพี่ปื้มแป๊บนึง ปื้มไปเอายามาป้อนก่อน มา มา เร็วเร็วมาเร็ว เร็ว มามาเร็ว มาเร็วมามา มาอีกคนเร็วมาเร็ว มา มา มาเร็วมาเรียนเร็ว เร็วเร็วมาเร็วเจ้าเร็ว เร็วเร็วเร็วมามาเก่งเก่งมาเร็วมาเร็ว เออเออมามามา มาเร็วมาอีกเร็ว เดี๋ยวลูก มา มาเนี่ยมา มาเร็วมาเร็วเจ้าเร็วมา มา มาดิมา มาเร็ว มาเร็ว มามา มา มา เอาจับลง นี่นะครับหลังจากเรา พ่อเลินให้ฝึกจันเจ้าแป๊บเดียวนะแป๊บหนึ่งนะครับฝึกวันละนิดวันละหน่อยนะครับแม่ๆเราก็จะมาวันนี้ยังไม่ได้กินยา ไปก็ป้อนยาน้องสาวเรานะครับ น้องสาวเรากินยา2 เม็ดนะครับแม่ๆครับ2 เม็ด <laughs> ต่อ1 วันนะครับนี่ยา เอาอันแรกเลย ไป ดู ยายตลาดด้วยเจ้า <laughs> ห่วยห่วยห่วยมันเป็นยังไง โอ้มากเล่นตะขอบ่ เมื่อกี้ฝึกแบบไม่ใช้ตะขอนะครับแม่ปีใช้ ผลไม้ล่อเหมือนเดิมนะครับ ก็น้องก็ ฟังขึ้นครับแต่ก่อนไม่ฟังขนาดนี้นะครับ <laughs> แต่ก่อนเราออกยากมากต้องมี ผลไม้เยอะๆนะครับถ้าผมจะออกเดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้นแล้ว <laughs> ก็ฝึกเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่า วันข้างหน้าพ่อเรือนไปแห่งานไม่มีคนพาน้องจันเจ้าเดินก็จะได้ออกกำลังกายครับเอา มักอีดีเดตะขอนี่ ไม่ได้ถือตับกับตะขอนี่แหละเจ้าเอ้ย นี่มานี่มานี่ นี่แล้วพี่ปื้มนี่ทุเรียนที่เรากินเหลือเอาพี่ปื้มตัวทุเรียนเห็นนะเมา เอาเหนียว เอาไม่กินทุเรียนน้ำ <laughs> เออ วันนี้มาถ่ายคลิปค่ำช้าหน่อยต้องขออภัยนะครับแม่ๆครับ พอดีไปตัดหญ้าครับวันนี้โรงเรียนเรามีหญ้านะครับในพรุ่งนี้นะครับไปให้น้องๆเด้อไปตัดมาแล้ว วันนี้กินยาง่ายๆครับแม่ๆดูโอ้โห หมดแล้วยา2 เม็ด ป้อน2 รอบเลย เอานี่เอา กินแบบเปลือกดูจะคายเปลือกไหมนะครับ เป็นไง เป็นไงจ๊ะ สาวสวย ยังอีก ยังอีกยังอยากโดนเนี่ยตะขอเนี่ยอยากโดนตะขออีกแล้วเจ้า ดูตะขอจันเจ้าครับตะขอบ้านอื่นเป็นไงไม่รู้นะครับ <coughs> ดูตะขอจันเจ้า เฮ้ย ดูหัวตะขอ <laughs> ทู่ครับ <coughs> ทู่มาก <laughs> เอากล้วยเอา กินกล้วยเอา พาชมตะขอ ดูหัว โฟกัสไหม เนาะไม่โฟกัส แม่น่าจะเห็น <laughs> เท่กว่าเพื่อนเลยเอ้ายังไปจบอีกเนาะขี้ดื้อนี่ สนไม่เว้นแต่ละวัน ตะขอบ้านนี้ ยิ่งถ้าไม้ ต่อยมะม่วงนี่ยิ่งหนักเลยสนิมเต็มเลย ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้นะบ้านนี้ บรรยากาศยามเย็นๆก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ชม จันเจ้านะครับจะได้ไปเก็บขยะพี่ดาวต่อนู่นพ่อเลินเอาสโนไปเดินเล่นนู่นนะครับสโนน้องสโนไปแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่พาช้างเดินเล่นแล้วพาหมาเดินเล่นแล้วพ่อเลินนะครับเปลี่ยนอาชีพแล้ว <laughs> พ่อเลินเปลี่ยนอาชีพแล้วน้องเปียน น้องเปียน น้องเปียน เอา จันเจ้าตัวโตมากครับตอนนี้ ตัวโตมากๆเลย เฮ้ยจ้าสวยจ้าสวยเร็ว สวยแหมจ้าดีๆขี้โกงอีกแล้วจ้าดีๆเร็วจ้าสวย <laughs> จ้าสวยไหมจ้าสวยไหมเร็วจ้าสวยจ้าเมซี่เร็วจ้า <laughs> จ้าดีๆ จ้าสวย จ้าสวย ป่า <laughs> ขี้โกงแล้วตอนนี้น่าจะเฮ้ยเกาเหลา โอ้ย อันนี้ก็ขี่ตกใจเลยที่เป็นสร้างขี่ตกใจเก่าอีก โอ้ยล่ะโอ้ เกาเหลา โอ้ย โอ้ยเลยจะเป็นช้างที่ตกใจหนักกว่าเดิมพี่เกาเหลานี่ไม่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย โอ้ยล่ะ โอ้ยล่ะตกใจดูบนพี่ปื้มแล้วพี่ปื้มไม่รู้ พี่ปื้มไม่รู้พี่ปื้มไม่รู้ว่าพี่เกาเหลาจะมาถ้าพี่ปื้มรู้พี่ปื้มก็บอกหนูแล้วสิ บ่นแล้วไปเล่นกับพี่ปื้มแล้วดูครับหนีพี่ปื้มเลยโอ้ โหบ่นเลย บ่นเก่งเลยทีนี้โอ้ยใครจะไปรู้เนาะพี่เกาเหลาจะมาเนาะ พี่ปื้มขอโทษได้ไหมเอาทีนี้ เออบน มานี่แล้วเจ้ามานี่เร็วมาหาพี่ปื้มเร็ว พี่ปื้มไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเราเจ้าต้องไปโทษพี่เกาเหลานู่น นี่นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่องพังจันเจ้าด้วยนะครับโดยจะหาทำคลิปสนุกๆให้แม่ชมนะครับแล้วก็ หาเก็บตังค์ซื้อกล้องใหม่ก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้มันความจำแค่32แล้วมันต้องลบบ่อยนะครับแม่ความจำเครื่อง มันซื้อเมมเพิ่มไม่ได้ไม่เหมือนแต่ก่อนครับต้องซื้อเครื่องใหม่เลย เดี๋ยวผมขอเวลาก่อน <laughs> เดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปสวยๆให้แม่ๆชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ